กับประเด็นคำถามนะครับว่าคนอายุ หกสิบห้า ปีจะสมัครมาตรา สี่สิบ ได้หรือเปล่า ประเด็นนี้น่าจะยากแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วที่เขาออกมาประชุมครม.เมื่อ ต้นเดือนสิงหานะครับ เรื่องว่าจะให้คนอายุ หกสิบห้า ปีได้รับเยียวยาในงวดนี้นะครับ เพราะ ว่าคนที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีเนี่ยสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไม่ได้นะครับ เขาคงไม่ได้ให้คนอายุ หกสิบห้า ปีไปขยายอายุนะครับ มันไม่ได้ใช้เวลาระยะเวลาสั้นๆนะครับ ในการที่จะ ขยายอายุการรับสมัครได้ง่ายๆนะครับ สิ่งที่เขาจะทำก็คือ เขาจะเปิด เขาจะให้โอกาส เขาจะหาวิธีนะครับ ในการเยียวยาคนอายุ หกสิบห้า ปี เฉพาะคนที่ประกอบอาชีพ ขับรถแท็กซี่ หรือขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ ที่คนอายุ หกสิบห้า ปีขึ้น จะมีสักกี่คนฮะที่ไปขับแท็กซี่นะครับ อาจจะมีอยู่บ้างนะครับ แต่คนอายุ หกสิบห้า ปีไปขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง พี่หมอว่ามันยังเป็นอะไรที่แบบน่าสงสัยฮะว่าจะให้ กระทรวงคมนาคมไปดูแล เขาคงไม่ได้ขับแล้วอะครับ อาจจะมีขึ้นทะเบียนอยู่นะครับ แต่ว่า ขับจริงหรือเปล่า แต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะจ่ายคน หกสิบห้า สำหรับคนขับแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง พี่หมอไม่ได้ว่านะครับ จ่ายไปเถอะครับ ก็ช่วยเหลือนะครับ แต่มันยังมีอีกหลายอาชีพนะครับ ที่อายุเกิน หกสิบห้า ก็ยังทำงานอยู่นะครับ คน หกสิบห้า ได้สิทธิ์อะไรจากรัฐก็คือได้สิทธิ์ หกร้อย บาทต่อเดือนอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ แต่เขาคงก็อยากได้ ห้าพัน เหมือนกันนะครับ สองเดือน เพราะงั้นก็อยากให้รัฐกลับไปคิดดูอีกทีครับว่า คนที่อายุ หกสิบห้า ปีนะครับ ได้สิทธิ์เงินคนแก่ หกร้อย บาท เจ็ดร้อย บาท แปดร้อย บาท หรือพันหนึ่งแล้ว คุณยังจะให้เขาอีกหรือเปล่า ห้าพัน บาท ถ้าคุณจะให้คุณต้องให้อย่างเท่าเทียมนะครับ เพราะตอนและเพราะตอนนี้คุณใช้วิธีการเยียวยาจากอะไรฮะ จากคนที่อยู่มาตรา สี่สิบ แล้วมาตรา สี่สิบ มันมีข้อจำกัดนะครับ ก็คือ สมัครได้ถึงแค่ หกสิบห้า นะครับ ต่อให้คุณอายุมากกว่า หกสิบห้า คุณก็สมัครไม่ได้แล้วนะครับ แต่คุณยังเป็นผู้ประกันตนได้นะครับ แล้วคนอายุมากกว่า หกสิบห้า ที่เป็นผู้ประกันตนจ่ายไหมฮะ จ่าย ถูกไหมฮะ เพราะงั้น ในเมื่อจ่ายมันก็ลักลั่นนะครับ ถามว่ามันคงไม่มีอะไรที่จะเท่าเทียมทั้งหมดหรอก แต่ ในเมื่อคุณปิดกั้นโอกาสของคนที่อายุ เกิน หกสิบห้า ในการสมัคร เพราะงั้นคุณต้องหาวิธีเยียวยา ให้เขานะครับ เพื่อความไม่ลักลั่นครับ แล้วก็ในเมื่อคุณประกาศนะครับ พี่หมอปิดท้ายด้วยคนอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีนะครับ พี่หมอยังไม่รู้เลยยังไม่แน่ใจเลยยังไม่มั่นใจเลยครับ เพราะว่าพยายามหาดูอยู่ว่าคนที่อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปีจะได้หรือเปล่านะครับ เด็ก วัยรุ่น นะครับ ช่วงปลายนะครับ สิบห้าถึงสิบแปด คุณให้สมัครเป็นผู้ประกันตน แล้วคุณก็บอกผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จ่ายเยียวยาให้ งั้นถามว่า คุณจะให้เขายังไหมนะครับ ช่วยตอบด้วย <laughs> นะครับ แล้วก็คนที่อายุเกิน หกสิบห้า สมัครไม่ได้ จะทำยังไงคนกลุ่มนี้ครับ ขอบคุณครับ